ปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจเกษตรกรหว่านไปแล้วรอผลได้เลย
ช่วงสูตรเด็ดเกร็ดเกษตรกับปุ๋ยตรากระต่ายอันดับหนึ่งในใจเกษตรกร
สุพรรณบุรีจ้าต้องมาแล้วจ้า และตอนนี้ผมอยู่กับคุณเจ อุดมพรเกษตรกรรุ่นใหม่ดีกรีปริญญาโทผู้ที่ชอบเรียนรู้และทดลองสิ่งใหม่ๆเพื่อหาสูตรสำเร็จในการปลูกข้าวบนแปลงนาผืนใหญ่ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษกว่า 60 ไร่ หัวใจการทำนาข้าวสไตล์ของคุณเจนี่คืออะไรครับผม
สังเกตทดลองปรับใช้นะครับมันทำให้เราได้ผลผลิตที่ดีครับทำไปสักระยะเนี่ยเราก็มองหาโอกาสที่จะเพิ่มมูลค่าของข้าวโดยการทำพันธุ์ข้าวขายครับพันธุ์ข้าวที่ผมเลือกใช้เนี่ยเป็นพันธุ์ข้าวกข41ซึ่งมันเหมาะกับพื้นที่นาผมด้วยเป็นที่ต้องการของตลาดเขาสามารถให้ผลผลิตได้ถึง 1,300 กิโลต่อไร่เลยครับ
สุดยอดครับผมคุณเจมีเทคนิคตั้งแต่เริ่มปลูกข้าวอย่างไรบ้างครับ
ผมต้องใส่ใจตั้งแต่การเตรียมแปลงนะครับในแปลงจะต้องสะอาดไม่มีพันธุ์ข้าวอื่นปนเด็ดขาดครับการแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวครับพี่ต๊อกผมนำพันธุ์ข้าวเนี่ยมาแช่น้ำไว้1คืนจากนั้นก็ผึ่งให้แห้งครับแล้วทำการราดน้ำเย็นนะครับเพื่อไล่ความร้อนนะครับแล้วก็ลดความเปรี้ยวเมื่อนำไปหว่านเนี่ยข้าวจะจมลงเลนทันทีครับทำให้ข้าวเนี่ยงอกสม่ำเสมอ
ต้นข้าวสวยงามแต่ก็ดีแบบนี้มีเคล็ดลับในการบำรุงดูแลอย่างไรครับผม
ข้าวแต่ละช่วงเนี่ยนะครับเขาต้องการธาตุอาหารที่ไม่เหมือนกันครับในช่วงข้าวแตกกออายุ 20-22 วันเนี่ยผมใช้ปุ๋ยตรากระต่ายสูตร 4600 ครับปริมาณ 25 กิโลกรัมต่อไร่สามารถทำให้ข้าวเนี่ยแตกกอดีและทำให้เราได้รวงข้าวที่เยอะขึ้นด้วยครับ
มีเทคนิคอะไรนะครับในการปลูกข้าวไร่หนึ่งได้เป็นตันๆนะครับ
โอ้โหพี่ต๊อกครับผมนะครับมีการเลือกใช้ปุ๋ยดีมีมาตรฐานครับขาดไม่ได้เลยนะครับต้องเป็นปุ๋ยตรากระต่ายครับซึ่งเป็นปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจของผมเลยครับในการบำรุงข้าวระยะตั้งท้องอายุข้าว 45-50 วันผมทำการใส่ปุ๋ยตรากระต่ายนะครับสูตร 15 15 15 ผสมกับปุ๋ยตรากระต่ายสูตร 4600 ครับอัตราส่วน2 ต่อ 1 กระสอบครับทำการหว่าน 25 กิโลกรัมต่อไร่ครับจะช่วยทำให้ต้นข้าวสมบูรณ์เมล็ดข้าวเต็มท้องพร้อมออกรวงใหญ่ครับและในส่วนของระยะรับรวงนะครับอายุข้าว 70-75 วันผมทำการใส่ปุ๋ยสูตร 13 13 21 นะครับและปุ๋ยสูตร 0 0 60 อัตราส่วน 1 ต่อ 1 กระสอบครับทำการหว่าน 10 กิโลกรัมต่อไร่นะครับช่วยให้ข้าวเนี่ยออก 10 รวงเพิ่มแป้งและน้ำหนักได้ดีครับ
เป็นแนวคิดที่สุดเจ๋งครับคุณเจ ยังมีเคล็ดลับดีๆอย่างอื่นอีกไหมครับ
การทำนาเราต้องใส่ใจและพิถีพิถันหากเจอวัชพืชจะใช้วิธีการถอนออกไม่ใช้ยาเพิ่มเพราะจะทำให้ข้าวชะงักข้าวท้องแตกเมล็ดลีบไม่สมบูรณ์ครับ
การปลูกข้าวต้องใส่ใจและพิถีพิถันในทุกขั้นตอนการทำงานผมขอมอบปุ๋ยตรากระต่ายปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจเกษตรกรที่คุณเจไว้วางใจเอาไปใช้เพื่อเพิ่มพูนผลผลิตให้เงินสดเต็มมือชัวร์เดะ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 